สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็มาทำคลิป Pick a card ในหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใจ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญ <laughs> ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะใบเตยก็ทำคลิปเป็นรอบที่2 รอบแรกที่ใบเตยทำคลิปไปใบเตยไม่ได้กด record นะคะ ก็นั่งพูดอยู่คนเดียวประมาณ 20 นาทีเห็นจะได้นะคะ ก็กลับมาใหม่แล้วจ้านะคะ เรามาดูกันนะคะ มีไพ่ให้คุณได้เลือกนะคะ 3 กองเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าปาฏิหาริย์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราแบบฉับพลันทันใจ เราก็ไปเลือกกองไพ่กันก่อนนะคะ กองที่1 กองที่2นะคะ แล้วก็กองที่3 ชัดไหม น่าจะชัดหรือไม่ชัดนะคะ ไพ่ดีทุกใบนะคะ ใครที่แบบว่าเห็นแล้วแบบรูปนี้แหละใช้เลยสะดุดใจสะดุดตาก็เลือกเลยนะคะ แล้วเราไปดูกันเนาะว่า ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเราแบบฉับพลันทันใจเป็นเรื่องอะไร ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวจองคิวได้กับแอดมินนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจตะกรุดก็จะมีพระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็มีพระแม่ลักษมี บ่วงบาทหลายรุ่นนะคะ สอบถามได้นะคะ วันนี้เจอหน้าค่าตากันนะคะ จะได้ไม่ลืมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สวัสดีกองหนึ่งนะคะ มาแล้วจ้า มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าปาฏิหาริย์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับเรา เราก็ไปดูก่อนนะคะว่า energy หรือพลังงานของกองหนึ่งเป็นยังไง ไปเริ่มกันเลยค่ะ ขอบคุณที่สมัครสมาชิกในช่องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเตยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ขอ5ใบก่อนนะ อัศวินถ้วย The Tower The Star Temperance 10 เหรียญ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ครั้งแรกที่ใบเตยทำคลิปนะคะ ที่ใบเตยไม่ได้กด record ใบเตยก็สับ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 ให้ก็ได้ใบเดิมนะคะ กองที่1เนี่ย Energy ออกมา confirm อย่างมากเลยนะคะ ว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการที่เราไปเกี่ยวข้องกับผู้ชายนะคะวัยหรืออายุประมาณ 30-35 ไม่เกิน 40 นะคะ 30-40 ปีนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือมาให้คำแนะนำเราในบางเรื่อง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราเองเนี่ยสุขภาพจะเริ่มดีขึ้นไปเลยไม่รู้ว่ามีใครที่แบบว่าป่วยไม่สบายอยู่หรือเปล่า ถ้าสุขภาพของเราไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่สุขภาพของเราจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะ บางท่านอยู่ในราศีกุม ธนูนะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำ แล้วก็มีธาตุดินด้วยนะคะ มีบางท่านที่หมดเงินส่วนหนึ่งไปกับการตกแต่งต่อเติมรีโนเวทบ้าน ซ่อมบำรุงรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน แล้วก็มีบางท่านที่ใช้เงินส่วนหนึ่งไปกับการบำรุงรักษาซ่อมแซมรถยนต์นะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน ใช้เงินเยอะเหมือนกันในช่วงนี้นะคะ เงินไหลเข้ามาเยอะแล้วก็ไหลออกเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวดูอีก5ใบนะ ใช่เราไหม มาแล้วนะคะ คุณอาจจะกังวลใจว่า เฮ้ย แล้วเงินที่เราได้มาเยอะๆ เราไม่ได้เก็บเลยเนี่ย เราจะปลอดภัยหรือเปล่า เราจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเราก็ขยันนะ ถ้า8เหรียญ10เหรียญออกมาใบเตยว่าถึงมันจะเป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคุณเองก็จะเหมือนกับเอาอยู่อะรับมือกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์นี้ได้นะคะ ในเรื่องของการงานมีบางท่านที่ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย แบบที่แบบ plan ไว้นานแล้วว่าจะเดินทางแต่ไม่ได้เดินทางสักที มีบางท่านที่จะได้เดินทางด้วยนะคะไพ่การเดินทางขึ้นมา2ใบนะ มีเกณฑ์ได้เดินทางแล้วก็เงินส่วนหนึ่งเนี่ยหมดไปกับการทำบุญ หมดไปกับการช่วยเหลือ support คนในครอบครัว ให้ออกไปเพื่อที่จะดูแลเพื่อที่จะ support ทุกคนในครอบครัว แล้วตัวเองก็มานั่งเครียดเอง เป็นช่วงเวลาที่คุณใช้จ่ายเงินเยอะพอสมควรนะคะ มีบางท่านที่อยู่ในราศีมีนนะคะ มีนกรกฎพิจิกพฤษภมังกรกัน energy ประมาณนี้ ถ้าพลังงานของเราเป็นแบบนี้นะคะ น่าจะตรงกับคุณนะคะ ทีนี้เราไปดูกันต่อนะว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แบบฉับพลันทันใจจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน ใช้สำรับไหนดีอะ เลือกไพ่แป๊บนะคะ สดสดร้อนๆนะจ๊ะ Energy นี้ เอาสำรับไหนดีอ่ะ เอาสำรับนี้ก็แล้วกันเราไม่ค่อยได้ใช้ เราจะไปดู1เดือนไม่เกิน3เดือนนะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แบบฉับพลันทันใจ ดูซิ ขอ5ใบให้ชาวกองหนึ่งนะ เสียงเด็กๆก็จะเซ็งแซ่นะคะ เสียงไก่ก็เซ็งแซ่ เสียงนกก็เซ็งแซ่นะคะ บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ 5ใบสี ดูแบบรวดเร็วนะคะเนี่ย ว้าว King of Cup ขึ้นมานะคะ Queen of Pentacles ขึ้นมา ก็เลิศอยู่นะ Princess of Pentacles นะคะ ว้าว 6ไม้ขึ้นมา มี The Tower มา2รอบ คุณค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆ ค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆ แล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ มดลูก กล้ามเนื้อ ช่วงล่างลงไปนะคะ ต่อมลูกหมากนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งอาการเจ็บป่วย อิดๆออดๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราละเลยสุขภาพตัวเองไปนะคะ แล้วเราแบบ ไม่ได้ดูแลตัวเองเลย เราละเลยตัวเองอันนี้เป็นช่วงเวลาที่จะต้องกลับมาดูแลใส่ใจตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม ไพ่มันขึ้นมา2รอบนะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ เหมือนจะไม่สำเร็จนะคะ เหมือนจะแบบ มันไม่มีความหวังแล้วค่ะ ใบเตยมันดูเหมือนมันไม่ประสบความสำเร็จเลย จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ อะไรที่มันเป็นประเด็นปัญหาในชีวิตคุณในเรื่องงานหรือโปรเจกต์ใดๆก็ตามที่เราทุ่มเทเราพยายามเราตั้งใจแต่ว่ามันผลมันไม่ได้ออกมาอย่างที่เราคิดที่เราหวังเอาไว้นะคะ ในเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณเองก็จะมีเงินไหลเข้ามาระดับหนึ่งเลยล่ะ ในระดับที่คุณรู้สึกว่าเราหมุนเงินคล่องมือขึ้น หายใจคล่องคอขึ้นนะคะ เด่นๆเลยคือเรื่องเงินเรื่องงาน ที่ไม่คิดว่าจะได้ ที่ไม่คิดว่าจะสำเร็จมันจะสำเร็จ ที่ไม่คิดว่าจะได้มันจะได้นะคะ มันเป็นความมหัศจรรย์ มันเป็นปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเรา เพราะฉะนั้นก็ขอให้มันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ขอ5ใบวันนี้ใช้ไพ่สัก3สำรับก็แล้วกัน ขึ้นมาเป็น3ดาบนะ2เหรียญเราก็ยังจะต้องหมุนเงินอยู่นะคะ แล้วเราก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก ว้าวุ่นกังวลใจสับสนว่าจะออกมาดีไหม แต่ว่า8เหรียญก็ออกมา confirm นะ คุณขยันขนาดเนี้ย คุณตั้งใจขนาดเนี้ย ยังไงก็มี เห็นไหมคะ 1เหรียญขึ้นมา โอ้ ยังไงก็มียังไงก็ดียังไงมันก็จะโดดเด่นในเรื่องเงินเรื่องงานนะถ้าคุณรู้สึกว่ามันตึงๆมันไม่ไหวมันเหนื่อยมันเพลียเหลือเกินค่ะใบเตยทำดีไม่ได้ดีทำแล้วไม่เห็นว่ามันจะออกมาดีอย่างที่คิดเลยอย่าได้กังวลใจไปนะคะอะไรก็ตามที่คุณเหมือนพยายามคุณทุ่มเทคุณตั้งใจมันจะออกมาดีจะออกมาสำเร็จขอแค่คุณอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังอย่าพร่ำบ่นอย่าว่าตัวเองอย่าโทษตัวเองทุกอย่างคุณจะต้องมีสติตั้งมั่นตั้งรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นให้ได้นะคะแล้วมันจะสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คุณคิดที่คุณหวังเอาไว้นะคะแล้วก็มีบางท่านนะคะจะมีผู้อุปถัมภ์ที่เข้ามาอุปถัมภ์คุณดูแลคุณให้คำแนะนำให้คำปรึกษาคุณซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะเป็นชาวต่างชาติโซนเอเชียก็ได้นะส่วนใครที่มีประเด็นรักซ้อนรักสามเศร้านะคะประเด็นความกังวลใจในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เบรกก่อน พักก่อนอะไรที่มันทำให้เราไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ยกลับมาดูแลตัวเองก่อนแล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะอารมณ์ที่มันหุนหันพลันแล่นใจร้อนบางทีเราไม่ได้เป็นหรอกแต่มันสถานการณ์มันบีบบังคับให้เราเป็นแบบนั้นอันนี้ต้องระวังให้ดีนะในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของอารมณ์นะทีนี้เราจะไปดู The Key อีกสัก5ใบนะคะ confirm ซิว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเราคือเรื่องอะไรดูซิ ไพ่มันสลับสลับยังไงไม่รู้ ดูต่อนะ5ใบค่ะ ออกมา confirm ซิเพื่อนๆกองที่1จะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นไหม โอ้เห็นไหมคะ ความสำเร็จจากความเพียรนะ การเดินทางนะคะสติปัญญาแสงสว่างนำทางชีวิต นะคะภาระที่หนักอึ้งที่เรารับผิดชอบอยู่นะ จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะโอ้นะบางคนได้แต่งงานนะมีการแต่งงานเกิดขึ้นตกลงปรงใจลงเอยหรือว่าความสัมพันธ์มันชัดเจนขึ้นนะคะถ้าใครอยู่ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะมันจะเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะบางท่านก็ มีการมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นนะคะอะไรที่เราพยายามมุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจอ่ะเราจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่องไว้3คำนะสำเร็จสำเร็จและสำเร็จนะคะขอให้ชาวกองหนึ่งโชคดีทุกๆท่านนะคะดั่ง10เหรียญที่ออกมาบอกว่าเราเองจะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยมีเงินมีทองมีกินมีใช้การทำมาค้าขายประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์รุ่งเรืองสว่างไสวในทุกๆเรื่องนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสองด้วยค่ะแท้แดม เรามาดูกันนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใจ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กองที่2 หัวข้อในวันนี้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่สมัครสมาชิกในช่องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเตยขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราไปดูกันนิดนึงนะคะว่าพลังงานของเราเป็นยังไงใช่เราไหมที่เลือกกองที่2 วันนี้มารวดเร็วนะคะ มาแบบรวดเร็วมาแบบฟาสเลยนะคะ ดูกันนิดนึง อู้ ใจเย็นนะคะ อย่าเพิ่งกระโดดออกไป 5 ใบนะคะ 10 ใบสีเราดู 10 ใบอ่ะ 2 3 4 5 Chariot ออกมานะคะ Queen ดาบออกมา Judgment ออกมา แล้วก็มี Queen of Wands มี2ดาบ King ถือถ้วย 3 เหรียญ ก็โอนะ 10 ถ้วย แต่ก็มี Hangman ออกมานะคุณ <laughs> 7 ดาบออกมา มีบางท่านที่กำลังกักตัวกักใจอยู่นะคะ กักตัวกักใจนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราเองเนี่ยจะต้องรอคอยและลอยคอ แล้วก็ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยไปกับการอดทนนะคะ ไปกับการรอนะคะ มีบางท่านที่อยู่ในราศีกรกฎนะคะ แล้วก็มี ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม แล้วก็มีธาตุดินธาตุน้ำขึ้นมา มีนกรกฎพิจิกเด่นเป็นกรกฎนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราเองเนี่ย พยายามขับเคลื่อนหรือทำให้เราเองเนี่ยก้าวไปต่อได้นะคะ คือมันเป็นอะไรที่มันหยุดชะงัก มันหยุดนิ่งไป หรือว่ามันต้องใช้ความอดทนอย่างมาก มันจะต้องใช้ความอดทนอย่างมาก ในการที่เราจะต้องพยายามมุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจเสียสละอดทนอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะใบเตยว่าสิ่งที่คุณพยายามทำอยู่เนี่ยมันก็ดำเนินไปอยู่นะคะ ถึงมันจะยากแต่ว่ามันก็ยังดำเนินไปต่อได้เรื่อยๆอยู่ คุณเองก็ใช้ความอดทนมากๆนะคะ ในการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆ ก็ยังไปต่อได้อยู่นะแล้วก็มีบางอย่างที่คุณอดทนรอนะคะ มันก็มีช่วงเวลาที่มันจะสิ้นสุดการรอคอยนะ Judgment ออกมานะคะ เนี่ยนะ มันจะสิ้นสุดการรอคอยนะคะ คุณเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง มองทุกอย่างด้วยความเป็นจริง แล้วก็เป็นคนฉลาดในเรื่องของการทำงาน ไม่ใช่คนใจร้อนบุ่มบ่าม ทำอะไรตามใจตัวเองอย่างเดียวไม่ใช่ แต่จะเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองเนาะ มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ รักอิสรภาพไม่ชอบให้คนมาบังคับกำหนดกฎเกณฑ์ว่าฉันจะต้องเดินทางซ้ายจะต้องเดินทางขวาจะต้องไปทางนี้ทางนี้คุณไม่เอาแบบนั้นคุณจะออกแนวแบบมีอิสรภาพในเรื่องของการใช้ชีวิตการคิดการลงมือ take action ทำอะไรเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะมีรูปแบบ มีแผนการหรือว่ามีแบบแผนในการที่จะดำเนินชีวิตไปตามที่คุณวางแผนเอาไว้เป็นคนที่ไม่ค่อยไปยุ่งกับใครมีกลยุทธ์มีวิธีการใช้ชีวิตที่หลากหลายมีแผน1แผน2สำรองอยู่เสมอแล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆถ้าเป็นคุณถ้าใช่คุณที่เลือกกองที่2เราไปดูกันต่อนะคะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใจจะเป็นเรื่องอะไรไปดูกัน6ถ้วย7ไม้ Princess of Swords นะคะ Six of Pentacles 2ดาบมา2รอบใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์การค้าการขายเนาะหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ IT นะคะออนไลน์หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับโปรแกรมนะคะหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับออนไลน์เทคโนโลยีนะคะช่วงนี้ไปได้ดีเลยนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับอะไรนะเครื่องจักรกลนะคะเครื่องจักรกล ช่างยนต์หรืออะไรนะคะหรือ อะไรนะที่มันเกี่ยวกับ ช่าง อะไรพวกนี้นะคะค่อนข้างดีเลยถ้าคุณจะต้องเลือกหรือคุณจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรเนี่ยคุณควรมีคนที่มาให้คำแนะนำมาให้คำปรึกษาคุณนะคะจะตัดสินใจอะไรเนี่ยถามผู้รู้นะคะถามผู้รู้หาข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้ดีก่อนแล้วค่อยเลือกแล้วค่อยตัดสินใจแล้วมันจะออกมาในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ทำออนไลน์เนาะหรืออะไรที่เป็นออนไลน์ออฟไลน์ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ดูต่อดูต่อ อุตะ สามไม้ขึ้นมานะคะเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรพวกนี้นะเกี่ยวกับการประมูลการแข่งขันประกวดราคาการไปนำเสนอสินค้าการ present เป็นเซลล์เป็นตัวแทนช่วงนี้ค่อนข้างดีได้รับการช่วยเหลือได้รับการ support สนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ7เหรียญ7ไม้นะคะ Judgment ออกมา2รอบการรอคอยจะมาถึงจุดสิ้นสุดนะตัวคุณเองเนี่ยนะจะได้รับข่าวสารข่าวดีหรือแม้กระทั่งคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักไม่เข้าใจกันละหองละแหงกันเนี่ยจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ10ถ้วยออกมา2รอบ The Star นะคะความเป็นอยู่หรือชีวิตของคุณเนี่ยมันจะสงบขึ้นนิ่งขึ้นมีความสุขมากขึ้นมันจะเป็นอะไรที่มันไม่ได้หวือหวามากไม่ได้แบบว่า ดูอละอลังมากแต่ว่ามันก็อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราพอใจเรามีความสุขอะอยู่ในจุดที่เราแบบความรู้สึกมันได้อะมันอบอุ่นมันสบายใจมันปลอดภัยนะคะในระยะ1เดือนไม่เกิน3เดือนที่จะถึงนี้หรือในระยะอีก1สัปดาห์2สัปดาห์ใกล้ๆเนี้ยน่ะถ้าคุณจะต้องตัดสินใจอะไรจริงๆใบเตยว่าคุณต้องไปถามผู้รู้นะคะถามผู้รู้หรือหาข้อมูลเชิงลึกเพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วคุณจะเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ส่วนในเรื่องของการเดินทางการรอคอยข่าวสารหรือการรอคอยให้เขาเรียกว่าอะไรกลับมาปรับความเข้าใจกันมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจกันแล้วก็ชีวิตของคุณจะอยู่บนพื้นของความแบบว่าสงบสุขสบายใจนะคะร่มเย็นเป็นสุขรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นหัวใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้หวือหวาไม่ได้โอ่อ่าใหญ่โตมากแต่ว่าอยู่ในจุดที่มันสบายใจนะยิ้มได้ปลอดภัยอบอุ่นหัวใจแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตการงานก็ ไปแบบเนิบนาบเนิบนาบอ่ะมันเป็นความนิ่งเป็นความแบบว่าสงบที่หลายๆคนแสวงหาแล้วมันเกิดขึ้นกับคุณนะ นะคะแล้วก็มีบางท่านที่จะได้เจอกับคนรักเก่าเพื่อนเก่าความสัมพันธ์เก่าๆจะวนกลับมาหรือแม้กระทั่งความรู้ความสามารถที่เราเคยมีเราเคยใช้ความรู้ในด้านนั้นเราสามารถเอามาปรับเอามาประยุกต์ใช้ได้ในหน้างานของเราหรือว่าเราอาจจะมีหลากหลายอาชีพใครที่จะรอการเดินทางไปต่างประเทศก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะงานออนไลน์การค้าการขายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็มีเงินไหลเข้ามามากขึ้นนะคะคุณภาพชีวิตดีขึ้นเงินเนี่ยมันเริ่มเพิ่มพูนมากกว่าเดิมนะคะเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นศักยภาพของเราเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับแล้วก็อะไรที่เราลงทุนลงใจอะไรที่เราพยายามไปเนี่ยมันเริ่มให้ผลตอบแทนมันเริ่มให้ผลผลิตเรามากกว่าเดิมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เยี่ยมนะคะขอให้ชาวกองสองโชคดีทีนี้เราไปดูกันต่อ ที่ The Key นะคะ ใบนี้ ปาฏิหาริย์ ในสภาพแวดล้อมที่มันน่าอึดอัดใจในสภาพแวดล้อมที่เฮ้ยเหมือนจะไม่รอดอ่ะเหมือนจะไปต่อไม่ได้เนี่ยมันจะมีเหมือนเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันไปต่อได้ฉันเดินต่อได้อย่างภาคภูมิใจ เนี่ยนะความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณเป็นแน่แท้และแน่นอนนะคะแล้วก็ใครที่รอการปรับความเข้าใจการง้อกันขอคืนดีเดี๋ยวจะมีการที่คนรักของคุณหรือว่าคนในอดีตของคุณจะกลับมาขอโอกาสคุณมาขอคืนดีกับคุณนะใครที่โดนทำร้ายใจนะคะเห็นไหมคะโดนทำร้ายจิตใจแบบ ชึกนะมีดปักกลางใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีการที่โอเคมันจะมีการฮีลลิ่งหรือสภาพจิตใจของเราจะดีขึ้นนะคะหรือตัวคุณเองถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวอ่ะมันถึงเวลาจะตัดใจจริงๆอ่ะคุณจะตัดสินใจได้แล้วคุณจะเดินต่อได้นะคะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนทุกอย่างที่คุณทุ่มเทที่คุณพยายาม มันกำลังจะได้รับผลผลิตผลตอบแทนเพราะฉะนั้นขอให้กองที่2โชคดีนะคะไพ่ดีมาก นี่นะคะทุกอย่างได้มาเพราะน้ำอดน้ำทนเพราะความพยายามเพราะความอดทนของเราเพราะฉะนั้นขอให้ชาวกอง2โชคดีและมีความสุขมากๆเจอกับใบเตยคลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกอง3ด้วยนะคะไพ่ดีงามพระราม9มากๆเลยนะคะหัวข้อในวันนี้นะคะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใจจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ขอบคุณที่สมัครสมาชิกในช่องกดไลค์กดแชร์นะคะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะทำ time stamp ให้ใบเตยขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อู้ตา ใจเย็นๆลูกใจเย็นกลับมาก่อน เช็คพลังงานกอง3ก่อนที่จะไปดูปาฏิหาริย์1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะดูกัน ใบแรกอัศวินไม้ ใบที่2 The Fool ใบที่3 3ไม้ ใบที่4 The Moon ใบที่5เป็น8เหรียญนะคะคุณกังวลใจเรื่องการเงินหรือเปล่าคิดว่าเนี่ยไม่ปลอดภัยแน่ๆเลยถ้ามีในบัญชีแค่นี้นะคะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากฟุ้งซ่านบางทีนะคะแต่ว่าก็เป็นคนกล้าลุยกล้าเสี่ยงกล้าลองทำอะไรใหม่ๆเป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนมากๆนะคะแล้วคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทางเก่งในเรื่องของการงานนะคะเฉพาะอย่างที่มันสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้คุณได้เนาะมีบางท่านที่อยู่ในราศีมีนนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็มีธาตุดินด้วยนะคะเป็นคนขยันแล้วก็เป็นคนที่ มีแผนการใหม่ๆมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตเสมอนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทเวลาที่คุณตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยคุณจะแบบว่าทุ่มเทสุดฤทธิ์สุดจิตสุดใจแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ยอม เราไปดูกันต่อนะคะ7ไม้ออกมาเนาะ7 7 9ดาบเป็นคนคิดมากจริงๆนะคะแล้วก็ขี้วิตกกังวลน่ะในเรื่องของอาชีพในเรื่องของการงานในเรื่องของชีวิตเป็นคนที่คิดมากแล้วก็เป็นคนที่คิดไม่หยุดด้วยบางทีอันนี้ต้องระวังด้วยนะคะมีบางท่านที่อยู่ในราศีมังกรธาตุดินพฤษภมังกรกันแต่ว่าคุณเองอ่ะถึงจะมีต้นทุนชีวิตไม่ได้ดีมาตั้งแต่แรกนะคะคุณก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เติบโตให้มั่นคงให้ร่ำรวยให้มั่งมีสีสุขได้เพราะว่า8เหรียญออกมากับคิงถือเหรียญนะคุณสร้างเนื้อสร้างตัวจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองได้จากความรู้ความสามารถที่คุณมีได้ คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะไออย่างหนึ่งที่ต้องระวังเลยก็คือการที่คุณใจใหญ่ใจโตใจป้ำใจป๋าใจนักเลงกล้าเสี่ยงกล้าลงทุนอันนี้จะต้องคิดให้ดีก่อนการลงทุนไม่อยากให้ใจร้อนวู่วามนะคะในเรื่องของการลงทุนนะทีนี้เราไปดูกันต่อนิดนึงนะคะว่าแล้ว ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ฉับพลันทันใจเลยนะสัก2สัปดาห์1เดือนนะคะไม่เกิน3เดือน ดูซิ1ถ้วย7ดาบก็ออกมาอีกแล้วนะคะ The Magician แล้วก็มี Prince of Wands มี The Strength นะคะโอ้โหกองที่3ออกแนว ซุ่มรวยเงียบๆนะคะ The Tower เอ้ยไม่ใช่8ไม้สิ8ดาบ8ไม้ The Wheel of Fortune แล้วก็มี1คทานะในเรื่องของการเงินการงานใบเตยว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะการงานนะคะใบเตยว่ากองที่3เนี่ยน่าจะทำมากกว่า1งานคุณเป็นคนที่มีหลากหลายอาชีพทำงานได้หลายแบบหลายอย่าง สำหรับปาฏิหาริย์นะคะที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะใบเตยมองเห็นเรื่องของการเริ่มต้นนะคะการเริ่มต้นหรือการเขาเรียกว่าอะไรการเกิดใหม่การให้กำเนิดการเริ่มต้นหรืออาจจะเป็นเรื่องของกิจการการค้านะคะธุรกิจการงานที่จะมีโอกาสที่จะเติบโตนะคะมีโอกาสที่จะเติบโตมีโอกาสที่จะได้ นำพรสวรรค์ที่เรามีนะคะไปปรับไปประยุกต์นะคะทำให้เกิดเป็นอาชีพนะใบเตยว่าคุณน่าจะหลากหลายอาชีพน่าจะมีมากกว่า1อาชีพในบางท่านนะคะแล้วบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสมีข่าวดีในเรื่องของการศึกษาการงานใหม่ๆนะคะที่จะเป็นโอกาสที่จะให้เราได้พัฒนาตัวเองนะคะได้ต่อยอดอาชีพของเรานะคะให้มันงอกเงยกลายเป็นรายได้นะคะที่เพิ่มเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันใจคืออะไรนะคะคือเรื่องของในเรื่องของสายงานโดยตรงเลยนะคะการงานมีโอกาสที่จะเติบโตมีโอกาสที่จะพัฒนามีโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจการค้าการงานของคุณนะคะให้อยู่ในจุดที่มันดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ที่มันเป็นเรื่องของสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นหนึ่งคือเรื่องของการงานนะคะโดดเด่นมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวกอง3เนี่ยใช้ความรู้ความสามารถที่มีให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุดนะคะมันจะทำให้เราเหมือนกับมีโอกาสเติบโตนะถ้าตอนนี้เราได้ประมาณนี้มันก็เหมือนกับเราพัฒนาได้ต่อเรื่อยๆนะคะแล้วเราเองเนี่ยก็ ขยับขยายหาความรู้นะคะเสริมนะคะเรียนเสริมหาความรู้หาข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมมันก็จะทำให้คุณเองเนี่ยไปต่อได้ยาวๆไปต่อได้ไกลๆเลยนะคะถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันต่อ เราจะใช้ The Key อีก5ใบนะ บางคนอาจจะได้บ้านแหละได้ของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆด้วยนะของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะทรัพย์สินหรือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆธุรกิจการค้านะคะหรือ กิจการขนาดย่อมที่เราแบบว่าไม่ต้องลงทุนเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ อะไรยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปดูต่อ การแบ่งปันนะคะ การเจอหุ้นส่วน การเจอคู่แท้ การเจอเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณนะ โซเมทก็ได้ หรืออะไรที่มีการแบ่งเท่าๆกัน ส่วนแบ่ง หรือสิ่งที่เราควรจะได้รับความยุติธรรม ความเท่าเทียมเกิดขึ้นกับคุณอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ การที่เราทำอะไรที่มันเร่งรีบกับเวลาที่จำกัดน่ะ คุณเองก็ทำได้ดีนะ เหมือนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีพอดีเลยนะคะ อาจจะได้เจอเพื่อนไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์ ไปพูดคุยไปสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรที่แบบใครที่แบบระหองระแหงไม่เข้าใจกัน มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ มันก็เหมือนกับจะได้ปรับความเข้าใจนะคะ ปรับความเข้าใจเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปก็จะต้องเติมให้มันเต็มเนาะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันตกหล่นอะไรที่มันขาดหายเนี่ยใบเตยว่าเราสามารถที่จะเติมเต็มหรือว่าทำให้สิ่งที่มันพร่องไปขาดไปเนี่ยมันกลับมาสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนๆกองที่3เนี่ยโชคดีแล้วก็ได้รับพลังงานดีๆในวันนี้นะคะ เป็นใบสรุปเป็นใบนี้นะคะ โชคลาภเงินทองโอกาสสิ่งใหม่ๆนะคะ ขอให้เกิดขึ้นกับคุณ ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ขอให้คุณได้รับโอกาสดีๆนะคะ ได้รับสิ่งดีๆต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย